สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ยังบ้านนาท่านนะครับ สิมาฮอดทางเขาบ้านนาเหี่ยวแล้ว พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ากะ มารอรัดนะครับอยู่วัดนะครับเนี่ยอ่ะ เนี่ยสวัสดีครับ โอ้ เอ้ยน้องน้องว่างไป
ไม่ว่าง
เนี่ยนะน้องคำพังครับเนี่ยคุยกับแม่
เจ้าเห็นอ้ายเจ้าก็บ่ให้
โอ้ย น้องคำพังว่าเป็นไอ้คือมาให้ว่าซั่น
ดีใจก็บ่ให้แล้วนะ
ให้ใช่กันไหม
มาใช่กันวะกอดข้อใส่กันเนาะ
เออ
ขึ้นฮอดลูกกับขึ้นฮอดลูกก็เบิ่งลูกเคยล่าลูกเว้ยเบิ่งควยล่าแล้วละก็ได้ละลูก
เนี่ยนี่ลูกเอาเขามาให้แม่มึงดู ลูกแบกมาด้วยเนี่ย
กระโดดลูก
เขาก็ย้อนเข้ามาหักละแม่เอ้ย
แบกจังไดเอาแต่รถมา
แบกขึ้นรถแบกขึ้นรถ
ทำเบรกระเบ้อค่ะ ไปลูกไปกลับวันนี้กลับก็เด้อดองเด้อ
ไปครับเฮาก็สิ
เด้อ
ไปบ้านนาเฮีย
มาให้ได้กันบ่ดองมาให้ได้กัน
มาให้ด้วยกันบ่ว่าท่านไอ้วุฒิว่า
ดองมาให้ได้กันบ่
มาให้ใจกัน
คุณแม่น้องคำผางเนาะ
เออ
โทรหาอันน้องคำผางกับดองเพิ่นก็คือแม่ไอ้
โทรหาดอง
โทรหาดอง
คิดถึงดอง
เออ ฮะ
คนพาได้กิน
แม่จำหนูได้บ่ ไว้ใส่หมวกเนาะแล้วจำไว้
คือมาเท่านึงละ
น่า
อ๋อก็มือไปกินแกงหน่อไม้อยู่เฮือนน่ะแหละ
ไป
กินว่าในอิ่มนั่นน่ะจะไปกินอีกแน่มือนี้
กิน
เอา
ไปเข้าทุกคน
เดินทางต่อ
เดินทางต่อ
ไปพอกันในบ้าน
เด้อเมื่อเด้อล่ะเด้อเวลาบ่ว่างก็ว่างละนั่นเลยลูกไว้ซ้ำมันบ่ได้ มีสัญญาณละกะยะ
เอาเมียถือเอารถซะนะ
เกือบที่สำเร็จแล้ว เกือบสิฮอดบ้านแล้วเฮา อ่ะใกล้สิฮอดบ้านแล้ว
ออกแล้วบ่หญ้าตัวหา ไปทางไหนแล้วลูก
ถือเอาอยู่แคบซี่ก็ได้ดอก นี่เมียถือเอารถ
เด้อบาย
ให้วุฒิถือให้นะ
โชคเด้อโชคเด้อ
ถือเอารถ
ขับรถไปน้ำกระเซ็ดหน้ากล้องไปน้ำเด้อมันฝุ่น บ่เคยถ่ายได้มั่วเบิดมึงเดือนนะ
ถือเอารถเนี่ย
จะไปจอดร้านค้าแล้วซื้อน้ำไป
เอาว่ามีเด็กหน่อยมาเตะบอลอีกบ่ เนาะ นี่เขาก็มาฮอดบรรณท่านนะครับเดี๋ยว แวะซื้อน้ำก่อน เพื่อนผิดบ่ บ้าวุฒิมันอยากกินน้ำมาสั่น นั่น
เอ๊
มันอยากกินน้ำ <laughs> อีกแล้วโอ้ย
แม่สวัสดีครับ สบายดี สบายดีทุกคน เอาพวกไปขายเครื่องอยู่
สบายดี สบายดี
แม่บอก
สบายดี
ตอนแรก
ไป
ฮะ
แรก
มากิน
เอาน้ำเย็นๆ สักสามสี่ขวด
ไอ้วุฒิเรามากินจาม
นี่บ่ นี่บ่ เตรียมเครื่องไปมื้อแลงบ่เนี่ย
ไปมื้อแลง เตรียมไปมื้อแลง
ฮะ
เตรียมไปขาย
เช็ดขี้มูกก็ได้ ค่อยได้
เอาสาววงไปใส่
ไปพุ้น
ไปไทยแล้ว
ไปไทยแล้ว
เอา
ไปแล้วบ่บัดเนี่ย
หาเงินนะ
โดย
เอา
ไปอยู่เมืองใด
อยู่เมืองใด
บ่ฮู้
กรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
เอ้า ตัวคือบ่ไป
เขาบ่เอา
เขาบ่เอา โอ้ย
เขาบ่เอา
เขาบ่เอา
เมียมานำบ่
เมียอยู่บ้าน อยู่ไทยมันข้ามขามมาบ่ได้ มันหนัก
มีน้ำเปล่าบ่
แม่นแม่น
น้ำเปล่าแช่เย็นมีบ่
ผมมาเอาบุญนี่คือ
เออ เราบอกไป
เอา บอกไปโดนละ
มันบ่จะขาย
คาเขิน
สาวยังก่อนน้อง น้อง
น้อง
เจ้าจิ้งหรีดบ่อย
สาววันดา
บ่อีกผู้หนึงแหม
สาวแพนเค้ก
เออ แพนเค้ก
โอ้ แต่นอก
ข้างหลังไปทางหลัง
ข้างหลังบ้าน
นั่นล่ะแพนเค้ก น้องแพนเค้ก
เออ
ประตูนอกไปเจอเลย
โอ้ย รีบอกคือสาวแพนเค้กเนี่ย
เอาให้เพิ่นกินเลยเนาะ
ฮะ
เอาให้เพิ่นกินน้ำต้ม ขอเท่าใดนี่
ถามข่าวสาวแพนเค้กซั่นดอกเนี่ย เพิ่นเป็นสาวแล้วเด้บัดเนี่ย นี่ล่ะ เขาก็บอกแล้วเนี่ย โอ้ สาว
เขาให้ย่านเด็กน้อย
เออ
แบบฝนบ่เค้ก
ฝนบ่ตกบ่แม่ทางเนี่ย
บ่
ตกมาแต่ ตกมาแต่ลายขี้ดินเนาะ เมื่อวาน
หยิบหน่อยเดียว
เออ
อยู่คุณแห้งบ่
หัวบ่ตก มีแต่ลม เขาอยู่อุดรพุ่นเด้
อุดร
คนไทย
เรามาแขกนี่มันตก
เออ ไทยแขกก็บ่ตก
บ่ตกบ่ แถวมาแต่แขก
บ่ตก ไทยแขกก็บ่ตก นี่ครับ
แต่ที่ไหนตกน้อยเดียว มันนี่บ่ตก
ฮะ
อันหลายในหลายวาน
อันนี้ที่เอาไปขายมันนาฮีบ่มื้อแลงเนี่ย
ขายนาฮี
นี่ครับ อุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อ
อุดหนุนให้เพิ่นได้ มาอุดหนุนได้หลานเขย
โดย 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 นี่สาววันดาเนี่ยครับ เป็นโสดตั้งเนี่ย มาบักหลายเที่ยยังมีผู้ใดมาขออยู่ เอา โสด โสด
หาให้แน่ หาให้แน่
มาเอาให้แน่เด้อ บ่าวไทยเนี่ย สาววันดา
เขาบ่เอา
นั่น
ขยัน
ย่านครับ
ขยันเสียงลาว
เสียงตกใช่ไอ้ตัวยกเสียงมันดัง
ฮะ โอ้ อย่างน้อยเพิ่นก็มุดน้ำดำนี่ก็
เพิ่นก็ดำปลาเป็นอยู่
ดำปลาเป็นอยู่ แต่กี้มาปีกายนี่ก็หาปลาเป็นอยู่เด้อ
ดำปลา
สาววันดานะครับ
มาบุญนั่นแหละ
ครับ มาบุญ เรื่องนี้มาอีกอยู่ดอก
ยินนะแม่เฒ่าเพิ่นว่าวาน
ใจเด้อ
อีละเอียนละนะอีหลาไปมาว่าซั่น
แม่น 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 แม่น
ญาติท้อง
แม่น
ใกล้คลอดแล้ว
วันที่ 9 นี่แหละ
ต้นเดือนหน้า
ต้นเดือน
หลักได้ หลักได้ป้าแม่น้องมาพี่
แม่น
มาพี่ละเมียเจ็บท้องใช่แต่พูดจะเบิ่งเอาเพิ่น
เออ คิดอยู่
ไปละคนนั้น
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
บ่
ใช่ผู้หญิง ใช่ผู้หญิง
ผู้หญิงเลย
โอ้ย
แม่แหง
แพนเค้กแม่แพนเค้ก
ห่านอยู่แถวไหน
ยังบ่ฮู้
เอ้า
ไปข่าวเช้า
บ่ได้ไปจองเลยบ่
โอ้ย
บ่ได้จองไฟข้าวดอกขายเลย
เอาแม่นบ่มันนึกว่าไปจองหมองไว้
ได้จอง
มันบ่คือลงหาด
เห็นลงหาดแล้วได้จอง
เพิ่นเฮ็ดห่านเฮ็ดหยังไว้หาบ่บัดนี้
แม่แม่
ฮะเพิ่นมีห่านมีหยังหาบ่
จองโต๊ะห้องเฮียนออกมาแล้วก็ได้
โอ้ยคนในพื้นที่เนาะเตรียมตัวลงเฮียนน่ะนั่นเลย สาวยังสาวจิ้งหรีดยังก็
เออ
สาวจิ้งหรีด
แม่น
สาวพ่อยลุงแหล้ว
แม่นอยู่นี่จัดไม่เยอะนั่นน่ะหยิบเกียร์ใส่
โดดขัว
ไปเอ้า
สาวโดด
ไปก็ได้แม่แล้วมื้อแรงเจอกันวันดาธาตุนั่นจะไปอุดหนุนเอาสั่นละครับเดี๋ยวผมขอมันนาฮีก่อน
ขอบใจ
โดย
เดี๋ยว
แรงเจอกัน
ดูแลบ่ลืมเลย
อะไร
อันยายังสติ๊กสติ๊ก
ยังสติ๊ก
เออ
ยากระทุนมาแล้ว
ไปครับพี่น้อง
ยากระทุน
เดินทางต่อ ทางเข้าบ้านนาฮีอีก3 กิโลนะครับ โอ้ไปแล้ว ทำปุ๋ย เอาให้มาไทยนะ พูดอ่ะ
โอ้เด็กง่ายเล่นน้ำเล่นน้ำเต็มเลยนั่นละ
คุณไหม
เออ ไปไอ้ผ้าเรียน
ระวังเด้อแก้วตาระวังเด้อเอาค่อยๆลงไปค่อยลงไป ค่อยแข็งๆค่อยแข็งๆ พูดน่ะ ไปไปไป
โอ้เพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมของมาไว้ไปขายอยู่งานเดี๋ยวนี้ เด็กน้อยดำปลาแบบนี้ครับพูดอะ ดำปลานี่หมายถึงว่ามุดน้ำยิ่งปลาโอ้ย มีปืนพร้อมเด้อมา
โอ้
บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับ
แต่ว่าทางนี้ว่า
ไทบ้านเพิ่นก็อาบมา ขามมาออกอาบน้ำอาบท่า เพิ่นเด็กน้อยเล่นน้ำเต็มอยู่ ยามมื้อแลงคือสิหลายเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวก็ออกมาซุ่มกันพุ่นแหละ ใต้ฮ่มไม้พุ่นน่ะ เจ้าสาวอยู่ ได้สิย่างดอก
แดกวื่นเด้อบัดนี้
ได้สิย่างดอก ไป
ไปไปเลย โอ้ เอ้ย แก้วตา เป็นผู้บ่าวแล้วบัดนี้เพิ่น ไป ไป ไป
โอ้ ตั้งไปเด้อ มื้อแลงเด้อ
โอ้ เป็นจั่งใด
โอ้ย คักๆๆๆ หนาวอยู่บ่
โอ้ย จุ่มจ้อ สุดละ พูด โอ้ย เสร็จแล้ว ไปไหน ไปไหน
มาแล้วเนี่ย
ได้ ได้ นับขึ้นไปนี่ก่อนแก้วตา แก้วตา นี่ก่อน นี่ พ่อครับ นี่มาจีบผู้บ่าวบ้านนาฮีนี่
จีบผู้บ่าวบ่
พาตัวมาจีบผู้บ่าวแล้วนี่
ผู้บ่าวสิไปแล่นหนีเฮาบ่ล่ะ
เพื่อนบ้านแต่มารอบที่แล้วว่าหาบ่าวได้ก็คนมาเพิ่นมีแฟนแล้วแหม
บ่าวแก้ว
แม่นเหรอบ่าวแก้วอยู่บ่
ผู้บ่าวชื่อแก้วเขาจำได้ คุณพ่อน้องคำพากับคุณแม่น้องคำพา
นี่มีแต่ผู้บ่าวตัวนี้เห็นบ่แก้วตา ก็มันนาฮีตัวนี้
ไม่ได้ว่าเดี๋ยวเบิ่งหาผู้สาว ไม่ได้ว่าเดี๋ยวเบิ่งหาผู้สาว
ปีนี้เฮามาบุญเดือน 3 นะครับ มาทันบุญเดือน 3 แต่บ่รู้ว่าในบ้านมันเตรียมงานไปนะครับ แต่สิพาพี่น้องไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ โอ้ แม่ปลา แม่ปลาเลยเว้ย โอ้ สบายดี โอ้ เอาวง เอาวง อ่ะ โอ้ มาพ้อกันพอดี
เดี๋ยวเชียว
โอ้ สบายดีทุกคนเด้อ สบายดี สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังกัน
พากันเฮ็ดหยัง
หาปลา
คือมีได้อีขามพร้อมอันนี้
จักแล้วล่ะ
โอ้
เรียงลงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
จักหน่อยขึ้นไปพุ้นเด้อ
เดี๋ยวผมเอาของไปไว้ก่อน
เอาของไปไว้ก่อน
เอาของไปไว้ก่อน
เมียไม่มาแล้วเมีย
บ่ ใกล้สิออกแล้ว
อันท้องใหญ่แล้ว
ท้องใหญ่แล้ว มาบ่ได้
ไปเฮ็ดจังได๋เอาครับเนี่ย
ปลา ปลาน้ำเทินนะครับ
เทินบ่
แม่นละ
สาวนุ่นอยู่ไสแม่
ไงครับ
สาวนุ่นอยู่ ไปอยู่นำผัวแล้วบ่
ไปสิมาแล้วแซ่ก็มาบุญละนี่ อยู่ไปอยู่นำผัวทุ่งกองพุ้นละ
ผมว่าสิไปทางพุ้นละ ไปทุ่งกองเขาบูรพา เดี๋ยวอยู่นาฮีก่อน จักสองมื้อ
อยู่ทุ่งกองนำผัวพุ้นละ
เอาจั่งซั่นเด้อ ผมขึ้นไปก่อน
ขอบใจ
แก้วตาลงไทยอันนี้อยู่ อยากไปดอก ไป ไออิดอยู่ปะครับ ไออิดอยู่ปะ
ไออิดเจ้าของร้านไหม เดี๋ยว ผมเอาขึ้นของขึ้นไปก่อน
เออมานี่ก่อน มาพี่ก่อน เข้าไปได้เฮือนพ่อเฒ่ากัน
เดี๋ยว เอาของไปก่อน เดี๋ยวมา
มาพี่ก่อน
เดี๋ยว นี่สาว สวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราบ่เห็น
บ่เห็น เอาของไปไว้ก่อน เอาสาวแก้วตาเดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำกลมา เดี๋ยวน้ำกลมา
เอาของไปไว้ก่อน โอ้ พากันซุ่มอย่างเนาะ
สบายดี
โอ้ สบายดี โอ้ มันก็บาด โอ้ ขายนั่น
พ่อไปไหน แล้ว
ถึงแล้วเด้อ
มีอีกบ่
มื้อนี้
มีอีกบ่
สาวแก้วตากับมาฮอด มันนาฮีมาฮอดของมักนะครับ
แม่น
พอของมักอีกแล้วมื้อนี้
แม่น อันนี้ก็น้ำกระต๊อบค่ะ อันนี้น้ำกระต๊อบเด้อ
บ่เป็นน้ำกระท่อม
<laughs> น้ำกระต๊อบค่ะ อันนี้น้ำสั้นค่ะ แม่นบ่ น้ำสั้น น้ำกระต๊อบกับน้ำสั้นค่ะ อันนึงก็เป็นยา อันนึงก็เป็นยาค่ะ ยาคือกันเบิด กินตัดกัน อันนี้แช่เย็นแซ่บแซ่บ ฮ้อนๆแบบนี้ต้องกินเย็นๆค่ะ อ่ะ แกงๆดู
เอาผมลองดูก่อน เนี่ย ลอง รสชาติคล้ายๆ เหล้าโทบ้านเฮาครับ
แต่หวานเนาะ
แต่สิหวานกว่านี้นิดนึง
หวานมาก หวานหวาน
เพิ่นเอาอิหยังปาดนี่พ่อ ปาดหน้า เอาน้ำหยังผสม เนี่ย
ได้ใส่น้ำผึ้งบ่
บ่มีเลย
บ่มีน้ำผึ้ง
มีแต่แป้ง
ข้าวกับแป้งนะ
โอ้ หวานเนาะ
มีแค่สอง มันคือหวานแห้งแท้เนาะ
น้ำธรรมดา
เขา
น้ำข้าวนะ ใส่แป้งแล้วมันก็ผสมเดียว
แป้งเหล้าโต้
มันก็เป็นเหล้าโต้
เออ มันเป็นน้ำ เพิ่นอาจจะเอาน้ำแร่มาใส่มันเลยหวาน
บ่มีน้ำตอกน้ำตาลเด้เนี่ย แบบข้าวกับแป้งนะ ใส่เดียวเลยสิได้
กินได้ค่ะทุกคน คันไผสิลดความอ้วนเนาะ บ่มีน้ำตาลค่ะ หวานมาจากแป้ง
มีน้ำตาล หวานธรรมชาติกับแป้งกับข้าว
แป้งก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำตาล แซ่บแซ่บ โอ้ย เริ่มอยากเว้าเก่งเลยเด้อบัดนี้เด้อ คันเบิดนี่ก็เว้าเก่งเลยทุกคน
น้ำใสใจจริง
แม่น อันนี้ก็น้ำกระต๊อบค่ะ กินเข้าไป
มาเข้ารถจักรอยู่ท่าแขก
เอารถมาที่นี่
ยังครับ แต่เดือนหน้าเดือนในพุ่นน่ะ
นั่นเด้ในว่าสิขับมาเที่ยวเยอะพา
เขาว่าปะ เขาว่าคึดเยอะปะ
เที่ยวมัน
ให้ผัวอีนางคำพางเอารถมาได้บ่ เขาว่าเอามาแต่ภาคเลย รถกระบะนะ รถแม็กเอ็กซ์ แม็กอัพนะ แม็กเอ็กซ์นะ เอามาเลย เขาว่ามันบ่ได้เลย เขาว่ามันได้เฮ็ดหนังสือเลย เขาว่า
แม่น โอ้ย บ่ได้เด้
เฮ้ย โอ้ ข้อยเบิ่งเลย ข้อยเบิ่งเลย นี่ แล้วมัน นี่เขาแบบส่งขายนะ
เออ
คันหนึ่ง 7-8 หมื่นก็มี
แม่นแม่นแม่น
แพงนะเด้
ธรรมดา แต่ว่าธรรมดา ธรรมดา รถยังคักอยู่
แม่น รถอยู่ลาวนี่แพงอยู่นะรถ
ก็เห็นแบบเขาเฮ็ดเขาขายนะ เขาเฮ็ดขายนะ แบบ
แม่ตีเอกก็ 70,000 แม่ตีเอก
เออ เขาเบิ่ง โอ้ เขาว่า 60,000 70,000 ยังใหม่อยู่เลย
มันก็ซ้ำซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่ลาว มันได้ขับเนาะ ได้ขับไปนั่น
เขามันมา เขาว่าได้มา ได้เสียแล้ว ด่านเนาะ ยังได้เฮ็ดหนังสืออีกแล้วบัด
แม่นแม่น ยาก
ได้สิโอนอีหยังอีกข้ามประเทศ
พวงมาลัยเนาะ เปลี่ยนพวงมาลัยอีก
มันใหญ่ ใส่
บ่ย้ายก็ได้ บ่ย้ายก็ได้ ผู้เขาบ่ย้ายก็มี มีได้รถบ่ได้ย้ายก็ได้นะ มันยากเลยเนาะ โอ้ย รถบ่ย้ายเนาะ มันยากเลยครับ ไม่ไหว
มันพัดลมกับพัดลมฮ้อนนะ มันอายฮ้อน
เออ มันฮ้อนไว้
เออ อายฮ้อนนะ
พ่อไปนั่งตารางปะ
เออ มันฮ้อนเลย
มันยกให้พระเจ้า พอกินไม่กินเลยแล้วพอแล้ว
หวานคักเลย
ที่พอเล่นกันหลายบ่อย
ป้าล่ะ ยังมันทันได้พาได้กินข้าวกับพาได้กินอันนั้นลูก
กินแล้ว
กินมาแล้ว
มื้อแลงพุ่นละแม่จังกิน
มื้อแลงจังกิน บ่ยาก บ่ยาก
แม่ว่าจะเบะว่าจะเฮ็ดกินสู้กินได้ลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้
ฮะ
บ่
เอาวะ
กินแล้ว
เอาแล้วนั่นละกะ ลูกกับคำไปมากินละกะ เอาเดี๋ยวเช้าเมื่อยไปอาบน้ำในมีแห้งละกะ
ครับ ครับ บ่ยากดอก เดี๋ยว
ลูกเอ้ย เวะ
ยัง
ลูกหลายยานลูกอยากกินข้าว
ยังรอบ้านอยู่
ไปพักผ่อนอาบน้ำก่อน
ครับ
ได้ยินพ่อ
รอบ้านอยู่จักหน่อย
โอ้ หนังลูกซื้อมาหั่นบ่ เป็นหนังบ่
ไม่ เพิ่นมาแต่ใต้
โอ้
ลูกอาบน้ำให้มันมีแห้งแล้วก็จะไปเล่น ไปจะไปรอบ้านนะคะ
นะ
นี่
สาว ทุกคน ที่แรกก็ว่าสินอนอยู่ซื่อๆ ละ แต่ฮ้อนก็เลยว่าอาบน้ำ
ครับ มาเบิ่งผู้สาวผู้บ่าว วัยรุ่นหนุ่มสาว ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เพิ่นมาอาบน้ำ
โอ้ย หลายเลย
อยู่ริมเซบั้งไฟครับ นี่ โอ้
เซบั้งไฟ
โอ้ ผู้สาวน้อยมาอาบน้ำ อีแม่ก็มาอาบน้ำพุ่นน่ะ
เจ้าอาบน้ำเนาะ จะได้ซุ่ม ซุ่มไปบ่ได้เนาะ มาอาบน้ำ มาซักผ้า
แก้วตาเนี่ย
นี่ผู้บ่าว
ผู้บ่าวบ้านนาฮี
นี่วะ ผู้บ่าวบ้านนาฮีเหรอ
ผู้บ่าวบ้านนาฮีนี่น่ะ บ่าวซะแล้วมันบ่น่ะ
บ่าวอย่างนี้ บ่าวซะแล้ว
เนาะ
ผู้บ่าวทุกคน บ่าวมาเล่นน้ำ
บ้านนาฮีนะครับ มาเฮ็ดขัว
ล้างรถพ่อ เอาแต่มาล้างรถไถอะ ลงน้ำแล้ว
พี่พอแล้วดิ
ว่างๆ ขี่รถไถลงน้ำค่ะ ไม่มีหยังเห็น
เอามาหาไปคุณหรือว่า โอ้โห
นี่ยังไงนี่ จอดนี่บ่พ่อ
ถอยหลังบ่
ถอยหลัง ถอยหลังไป
อ๋อ เพิ่นถอยหลังนะครับ
ล้างรถซักผ้า เป็นแม่น้ำอเนกประสงค์ได้
แม่น
ใส่ทุกอย่างเลย ล้างรถซักผ้า อาบน้ำ แปรงฟัน
มาแต่ไส โอ้ แปลงขัว แปลงขัว เตรียมงานนะครับ
แล้วยังก็แปลงขัวซี่ขัวตัวนั้นแล้วบัดขัวไม้นะ
เดี๋ยวที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการเฮ็ดขัวเฮ็ดสะพาน
อากาศดีนะครับพี่น้อง น้ำเย็นเย็น ครับ รถฮุนไดมันสิข้ามมานะครับเนี่ย ข้ามมาเอาของมาขายนะครับ หรือว่ารถเครื่องเสียงก็บ่รู้นะครับ โอ้ ว่าดินยังอยู่อยู่เนาะ เย็นเย็นครับ
แล้วว่าเหยียบอันเหล็กก็อ้าย เหล็กคือเป็นตะข่ายนะ
เออ เป็นตะข่ายอะไร
เออ เป็นตะข่ายเหล็ก
เฮ็ดอยู่ไกลอยู่เนี่ย
เป็นตะข่ายเหล็กเลย อย่าบาดแข้งบาดขานะ
โอ้ น้ำแห้งอยู่เด้ น้ำแห้งอยู่ โอ้ย มันตา
ฮะ
เห็นแล้วไป
บ่
เอาไปทักทาย ทักทายยังไง
ออกมาหยัง
ฮะ พาแก้วตาพาไปหาผู้บ่าว
ฮะ
พาแก้วตาไปหาผู้บ่าว
เพิ่นบ่ถามมัน
ฮะ
ถามว่าได้ผมได้อยู่นะเนาะ
เอาไปเฮ็ดอีหยังเนี่ย ไปเลยรถสาววันเลย คันนี้ สาววันทุ่งกอง สาววันทุ่งกองนั่นนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มา มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งนะครับ เพิ่นเตรียมงานนะครับ มื้อแลงก็สิมีวงดนตรีนะครับ อยู่บ้านนาฮี นี่ เพิ่นมาขายของเนี่ย เตรียมเครื่องไปขายของ นี่ โอ้ เบียร์ เบียร์เพียบเลยครับพี่น้อง เพิ่นขนมาแต่เซเมื่อกี้นี่ นี่ ขายลูกชิ้นเนาะ
จ้ะ
ไม้ละเท่าใดแม่ค้า
ยังบ่ฮู้
เอ้า โอ้ ยังบ่ฮู้ ลูกชิ้นยังบ่รู้ราคานะครับ
เจ้าของขายยังบ่ฮู้เนาะ
เอาสิซื้อ โอ้ เพิ่นยังบ่รู้ราคาเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวซื้อ อย่าฟ้าวซื้อ
อย่าฟ้าวซื้อ ยังบ่ฮู้ราคา
ครับ นี่เป็นโรงเรียนเนาะ มื้อแลงค่อยสิรู้ราคาว่าซั่น
จองพื้นที่แล้ว จองพื้นที่ขายของแล้ว
โอ้ นี่เป็นเวทีนะครับ เวที เนี่ย นี่เนาะ วงดนตรีเนาะ
ร้านขายเครื่องบ่ทันได้มาบ่ จะยังไง
นั่น
ยังทยอยมาอยู่
ทยอยมา
สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดี